ก็สวัสดีครับพบกับบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้เดินมานะครับ หลังจากที่ฝนโปรยปลายนะครับ ก็มาที่สวนนะครับนี่นะครับผลของ เอ่อพายุ depression นะครับโนอึลนะครับ ก็นี่ครับ ต้นไม้ที่อยู่ในสวน นะครับ ของผมที่บ้านห้วยใหญ่นะครับ ก็สดชื่นเขียวชอุ่มขึ้นมานะครับ นี่ครับมะม่วงนะครับก็แตกดอก แตกยอดนะครับแล้วก็ แทงช่อดอกก็มีนะครับ ส่วนนี้ก็พ่อกับแม่ดูแลอยู่นะครับนี่ครับ พริกก็สวยเลยครับ หลังจากที่แห้งแล้งกันมานาน นี่ฮะผลของโนอึล ที่ทำให้ต้นไม้ก็ดูสดชื่น นี่ครับมะม่วง นะครับมะม่วงวัยรุ่นกำลังสวยเลยครับ นี่ฮะถ้าตามช่องบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มอยู่ตลอดนะครับก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับของมะม่วง แต่ละต้นนะครับ ที่โตเร็วมากนะครับ นี่ครับต้นในนู่นก็เป็นต้นที่ เมื่อปีที่แล้วนะครับยังเป็นต้นเล็กๆนะครับซึ่ง งอกขึ้นอยู่ บนคูคะนานะครับตอนนี้ได้ถมนะครับ น้าก็เอาดินมาใส่กันแม่ก็เอาดินมาถมกันเนี่ยครับ ถมให้เต็มละ แต่ ก็ยังไม่พอนะครับดินนี้ต้องขึ้นมาอีก นู่นนะครับทำให้เนี่ยครับมะม่วงต้นนี้นะครับจากที่ถ้าใครติดตามบ้านสวนแม่วลีอยู่ตลอดนะครับก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง นู่นนะครับ ยอดแตกยอดหมดเลยครับต้นนี้ครับ นี่ก็เป็นมะม่วงเพาะเมล็ดนะครับ นี่ครับเมล็ดงอกขึ้นเองนะครับผมฝังแล้วก็มันเขาก็งอกขึ้นมา เป็นมะม่วงชุดใหม่นะครับนี่ มะม่วงรุ่นนี้นะครับก็เป็นมะม่วงที่ เก็บเมล็ดปลูกนะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้เมล็ดแล้วก็ เมล็ดของต้นนี้แหละครับแม่เขาเนี่ย หรือว่าต้นที่อยู่ที่เป็นก่อนนี่แหละครับ เมื่อสุกร่วงก็ อย่าฝังดินเลยครับนี่อีกต้นหนึ่งครับ ก็เกิดใกล้ๆกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผสมผสานเบียดเสียดกันไปนู่นนะครับ แต่ละสายพันธุ์นะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ไม่อกร่องก็ กำปั้นหรือมะม่วงแก้วนะครับ นี่อีกต้นนึงครับนี่ต้นนี้ก็เป็นเพาะเมล็ดนะครับ งอกขึ้นเองเหมือนกัน นะครับโตเร็วมากเหมือนกันนี่ปีที่สองครับนี่ปีที่สอง ต้นนี้ก็ปีที่สองนะครับแต่ มัน โตเร็วมากครับต้นนี้คาดว่าจะเป็นมะม่วงอกล่องนะครับต้นนี้ โตเร็วมากเลยเพราะแม่เขานี่ครับต้นนี้ต้นแม่เขา อันนี้ก็ โตช้ากว่านิดหนึ่งแต่นี่ ปีแรกนะครับนี่ปีแรกกับต้นนู้นนะครับปีแรกเหมือนกัน ก็ถือว่าโตเร็ว นี่เป็นมะม่วง ตอนกิ่งมานะครับ มาปลูก นี่ก็เป็นเพาะเมล็ดครับ ยัดเยียดลงไป นี่นะครับน้อยหนา นี่นะครับ ผลของโนอึลครับ ทำให้น้ำเต็มคลองเลยครับ นี่ครับ พอน้ำเต็มคลอง ดินน้ำมันเต็มคลองนะครับ ดินที่อยู่ใต้หรืออยู่ใกล้นะครับละแวกนี้นะครับ ฝั่งฝั่งคลองเนี่ย ก็จะมีความชุ่มชื้นนะครับ พอมีความชุ่ม ชื้นมากๆแล้วเนี่ยครับ มันก็ส่งผลนะครับนี่ครับ นี่น้ำเพิ่งเต็มมาวันนี้นะครับ น้ำเพิ่งเข้าวันนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ นี่ก็เพาะเมล็ดนะครับ นี่ครับเพาะเมล็ดอีกต้นหนึ่ง ที่งอกขึ้น เอาเมล็ดฝังแล้วก็งอกปลูกคู่กับ เอ่อ มะพร้าวนะครับ นี่ฮะ ส่วนนี้เป็น ตอนกิ่งครับ กิ่งตอน <laughs> เนี่ยที่ผมบอกว่า แหม ติดดอกซะงั้นนะครับนี่ แต่ไม่รู้ว่าลูก ติดลูกด้วยนะครับนะฮะ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่รู้เป็นมะม่วงสายพันธุ์อะไร ดูจากกิ่งก้านแล้วเหมือนจะเป็นพวกเขียวเสวยหรือเปล่า นี่ครับ มะเขือครับ มะเขือนี่ทนนะครับ แม่ตัดต้นไปแล้ว แม่ต้อยตัดต้นไปแล้วแล้วก็ ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เป็นมะเขือเปราะสีขาว ดกด้วย นี่ครับ นี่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 ครับ มีผลมีลูกด้วยนะครับ นี่ นี่ครับนี่ นี่ฮะมะเขือ ได้กินตลอดทั้งปีเหมือนกันนะครับ ผ่านหน้าแล้งมาได้มาเข้าหน้าฝนนี่เขาสบายตัวเลย ส่วนนี้ตะไคร้ครับ ผมหักแล้วนะครับ นี่เป็นตะไคร้หยวกขาวนะครับ นี่ นี่จะเอาไว้ไปต้มยำครับ เมนูวันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะว่าผมจะไปทำเมนูอะไร นี่ครับ ตะไคร้ริมบ่อ นี่มันเหมือนเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ขึ้นขึ้นโคนนะครับ ตะไคร้มันจะขึ้นโคนแล้ว รอยหัก ไปขายมั้งเห็นพ่อบอกเขาสั่งตอนนั้น มีราคาอยู่ช่วง เดือนที่ผ่านมานะครับ เพราะมันแรงมาก นี่ครับ โนอึลก็ช่วยให้น้ำในบ่อ มีเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ยังน้ำในบ่อมีเพิ่มนะครับ แต่ทาง ลำคลองยังไม่ไหลเข้ามาได้นะครับ เพราะว่า เจาะท่อไว้ แล้วรู้สึกว่าท่อมันจะ สูงนะครับ อยู่ระดับน้ำยังต่ำอยู่ ใส่ท่อไว้อยู่ แต่ระดับน้ำต่ำอยู่นะครับ มันก็เลยยังไม่ไหลเข้าบ่อ ระดับน้ำต้องสูงกว่านี้นะครับ นี่ครับโนอึล ต้นไม้ผมที่สวนนี้นะครับ ผมก็จะเอามาปลูก นู่นนะครับ นู่นก็เป็นเพาะเมล็ดนะครับกำลังงอกขึ้นเหมือนกันปีนี้ อันนี้เพิ่งปีนี้นะครับ เพิ่งหน้ามะม่วงที่ผ่านมานะครับ เนี่ยที่งอกขึ้นมานะครับนี่ นี่ฮะส่วนนี้เป็น ตอนกิ่งนะครับ ตอนกิ่งนี้ซื้อมานะครับ ฐานใหญ่มากเลย ฐานต้นสวยเลยครับนี่ครับ แข็งแรงครับ ปีนี้น่าจะได้ทานผล นะครับ ดูแล้วนี่ครับ แตกยอด ถอดยอดออกมา อันนี้ก็เป็น อีกต้นหนึ่ง แต่อันนี้ผมเอามาให้แม่ปลูกครับต้นนี้เป็น อ่าเหลืองขมิ้นครับ มีอยู่ต้นหนึ่งในสวนครับต้นนี้ เหลืองขมิ้น หรือแก้วขมิ้นนั่นแหละครับ นี่ครับ แต่ที่นี่นะครับ ผมก็ตั้งใจจะเอาน้อยหน่าลงเยอะหน่อยนะครับ พอเพาะเมล็ดไว้เดี๋ยวจะมาปลูกน้อยหน่าเพิ่ม น้อยหน่า น้อยหน่าสวยเลยนะครับ ปลูกริมรั้วเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่ยังเป็นพื้นที่ ป่าอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่มีการขุดลอกแบบนี้นะครับ ปลูกน้อยหน่าได้กินครับได้กินเยอะมากเลย นี่ฮะ อันนี้ก็เป็น อ่าที่ผมเคยมาอัปเดตให้ดูนะครับนี่ฮะ นี่เป็นต้น ต้นตอนี่น่าจะเป็นมะม่วงกะล่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาทาบเป็น แม่ให้เขาทาบเป็นเขียวเสวยนะครับ นี่ฮะ ตัดต้นตอทิ้งไปละอันนี้ให้เขียวเสวยขึ้นมาแล้วนะครับ ปีนี้ก็เห็นลูกแน่นอนครับ ปีหน้านะครับ เห็นลูกแน่นอน นี่ฮะน้อยหนา ส่วนนี้นะครับ น้อยหนานี่ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่งติดลูกปีแรกครับน้อยหนา น้อยหนาเข้าปีที่สองนะฮะติดลูก นี่นี่อีกต้นหนึ่งครับที่ อ่า ต้นตอเป็นมะม่วงพื้นบ้านนะครับ แล้วก็เอาเขียวเสวยมามาทาบนะครับ เพราะเขียวเสวยเป็นมะม่วงที่ขายได้ไงฮะ ออกลูกแล้วขายได้ แถวต่างจังหวัดชอบทานกัน นี่ครับ ปีนี้ ปีหน้านะครับ ช่วง แล้งก็น่าจะเห็นลูกแล้วครับ นี่ต้นนี้ยังเป็นต้นเดิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้ อ่า ทาบ เนี่ย ต้นนี้ทาบเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นต้นใหม่แล้ว สายพันธุ์ใหม่ไปแล้ว นี่นะครับน้อยหนาครับน้อยหนา ปีที่สองครับดูครับ สวยมาก เงาะก็ ลำไยนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ มีอยู่สามต้นนะครับ ใบปลุหมดเหมือนกัน สาเหตุก็พอแตกยอดทีไรก็โดน แมลงนะครับ เป็น อ่าแมงตะแกเข้ามากัดกิน มะพร้าวก็สวยนะครับนี่ครับขนาดน้ำไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นี่พื้นที่เล็กๆครับผมมะละกอก็มีครับ นี่นะ ส่วนที่พื้นนี่คือฟักทองนะครับ ฟักทองมันเป็นฟักทองพันธุ์บึงกาฬนะครับ เครือหนึ่งก็จะได้ประมาณสักสองลูกนะครับช่วงนั้นแล้งด้วย นี่ครับพวกโซนนี้ได้สองลูกสามลูกเอง นี่นะครับฟักทอง ให้ดูครับนี่ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับฟักทองครับนี่ครับ นี่ เป็นฟักทองพันธุ์บึงกาฬนะครับ ลูกจะเล็ก แม่บอกว่า <laughs> เขตบ้านเราจะไม่นิยมเพราะว่าลูกมันเล็กนะครับ งั้นฟักทองบึงกาฬก็จะเหมาะสำหรับเอามา ทำขนมนะครับ เพราะว่าลูกขนาดลูกเขาจะพอดี นี่ฮะก็ยังมีติดอยู่นะครับโซนนี้ อันนี้ถั่วยังไม่ติดฝักนะครับ กำลัง สวยเลยครับ ถั่ว นี่ฮะ เดี๋ยวไปดูทางนู้นกันนะครับ นี่ครับในหนาที่ผมบอกว่าสวยครับในหนา ในหนาแม่ อ่าปีที่แล้ว แม่มาปลูกไว้ยี่สิบต้นนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับ ริมริมรั้วไปนี่ แต่กล้วยช่วงแล้งก็ไปหมดเลยครับ นี่ครับเหลือ เหลือทนอยู่นะครับติดปีแล้วด้วยนี่ ช่วงแล้งไปหมดกล้วยเพราะไม่มีน้ำนี่ฮะ ฟักทองครับนี่ครับนี่พันธุ์บึงกาฬครับ ลูกเขาจะไม่ใหญ่ เขาจะขนาดพอเหมาะสำหรับ นี่ลูกหนึ่งครับสำหรับทำ ขนมนะครับ คือฟักทองสังขยานะครับเขาจะเหมาะขนาดนั้น นี่ครับ ขนุนนะครับมะพร้าวอัปเดตให้ดูครับช่วงที่แล้งมาแล้วก็นี่ครับมาได้พายุโนอึลนี่ในหนาครับผมบอกว่าสวยครับ นี่อายุสองปีนะครับ ในหนาสองปี ยี่สิบต้นเดี๋ยวเรามาปลูกให้รอบ เดี๋ยวลงปลูกให้รอบนี้เลยครับ รอบอ่า พื้นที่ทั้งหมดเลยครับ แล้วขอบบ่อแซมไว้เพราะว่าแรงในหนาเขาก็ทนแรงครับ อยู่ได้นี่ฮะดูครับ หนาเขาก็อยู่ได้ของเขา นี่มะม่วง มะม่วงก็ ทยอย แตกยอดแล้วนะครับเดี๋ยวก็ ต้นไหนที่พอที่จะ ตอนกิ่งหรือว่า เสียบยอดก็ทำการทำเสียบยอดได้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับฟักทองครับ เครือหนึ่งก็จะได้ประมาณสักสองลูกเนี่ย เนี่ยลูกใหญ่สุดแล้วครับนี่ นี่ครับ มะม่วงก็ถอดยอด นี่ นกน้อยครับ ฝนตกแล้วยังไม่กลับเข้ารังเลยครับฝนปล่อยลงเม็ดอีกแล้วครับ ทั้งวันเลยครับนี่ขอสัก พรุ่งนี้สักวันหนึ่งนะครับ เต็มเต็มแบบนี้นะครับนี่ครับฟักทองครับ สองลูกครับตรงนี้ เหมาะสำหรับทำ สังขยาฟักทองอะครับลูกขนาดลูก นี่ยังไม่ได้เปลี่ยน ต้นตอนะครับยังเป็นต้นตอเก่าอยู่นะครับสามต้นนี้ ขนาดต้นก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะ นี่ฮะ ส่วนทางโน้นก็เป็นมะม่วงที่เคยอัปเดตให้ดูแล้วก็ติดลูกติดผลไปแล้วนะครับ นี่ครับฝนลงอีกแล้วครับ ก็เก็บมาฝาก เท่านี้ก่อนครับนี่ครับทุ่งนาครับข้างหลังครับ ทุ่งนาที่รอฝนนะครับ รอจนวินาทีสุดท้ายแล้วครับ ข้าวก็ไปหมดแล้วครับเหลือแต่หญ้าแล้วครับนี่ครับ คือฝนมาก็ดีครับตอนนี้ คือขอให้มีน้ำ ในลำคลองเพื่อใช้ อุปโภคครับ ส่วนข้าวก็ คงหมดหมดหวังแล้วครับ หญ้าสูงขนาดนี้ ไม่เห็นต้นข้าวเลย ปลูกใหม่ก็ไม่ทันแล้วครับเขตบ้านผม ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มครับ ก็อย่าลืมเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ